โอ้ยขา ตอนเดินทางเนาะ ตอนเดินทางไปอ่ะเจอหมอกแต่เช้าเลย พอตอนขากลับ เจอฝนน้อยฝนตกหนักมากเลยท่านผู้ชม ฝนตกหนักมากเลย อืมดูสิ ต้องค่อยๆไป ตอนนั้นขามาแต่เช้ามืดน่ะเจอหมอก ตอนนี้เจอฝน มากเลย ต้องสู้ต่อไป ท่านผู้ชมตกหนักมากเลย มากเลย ต้องคงต้องไปต่อนั่นแหละ ฝนมันตกตลอด ตอนมาแต่เช้าน่ะ เจอเอ่อหมอกเต็มเลยหมอก แต่พอตอน ตอนเราอันกลับบ้านน่ะ ฝนกระหน่ำ summer sale เลยฝนตก ตลอดเส้นทางตลอดทางเลยนะ โอเคเราต้องไปต่อแต่ค่อยๆไปเนาะ อย่าอย่าขับเร็วกันแล้วกันนี่แหละชีวิตการเดินทางของผม ก็ไม่ท้อแท้หรอกนะเจอ หลากหลายเรื่องราวอุปสรรคมากมายก็เจอปัญหาหลากหลายเข้ามาเป็นมรสุม ชีวิตแต่ละคนก็ต้องสู้กันไป ในชีวิตผมก็ ไม่เคยว่าเหน็ดเหนื่อยนะ สุดแท้แต่ มันเป็นไป เราไปได้ทำได้นะครับตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดมหาสารคามนะออกมาเส้นทางที่จะไปอัน วาปีปทุมยังไม่ถึงเลยเนี่ย วาปีอีกยาวไกลนะครับ เจอฝนด้วยโอเคคงจะ ฝนตกหนักมากเลย ต้องขอ หยุดก่อนเนาะเพราะว่า อ่าลมมันตีหน้าเอ้ย เม็ดเม็ดลมฝนมันตีหน้าน่ะ เราก็จะ หยุดแค่นี้ก่อน เพราะว่า ลมไปไม่ไม่มีลมแต่ฝนมันตก นะครับ ตกหนักมากเลย แรงมากเลย หนักมากเลย ดูสิน้ำนองเลยตรงเนี้ย น้ำไหลเจิ่งตลอดเลยครับไหลน้ำเยอะมากอะครับ อืม แต่ละคนก็ต้องฝ่า ฝ่า ฝนไปตลอดทางดูสิตรงนี้น่ะ โอ้ย น้ำไหลตลอดเลยมันตกหนักมากน่ะ เนี่ยครับเราต้องค่อยๆไป จะไม่ขับฝ่านะกลัวอันตรายนี่ อืม เพราะว่ารถเรามันจะมีปัญหา เอ่อตอนที่ ขับลุยฝนมาแล้วก็น้ำมันเข้าน่ะ ดูสิ อืม พอตรงไปนะครับดูสิ ตกหนักมากเลย ก็ต้องตรงไปอีกนะครับ ชีวิตคือการเดินทางท่านผู้ชม เห็นไหม อืม ผมไม่ขับฝ่านะรถเราเก่าแล้วเราก็ต้อง ค่อยๆค่อยๆขับไป นะครับ เพราะว่าการขับรถฝ่าน้ำเยอะๆน่ะ มันอันตราย มีปัญหาด้วยในการ ในการเกี่ยวกับรถเรามีปัญหาระบบไฟนะครับ เนี่ยน้ำเยอะมากเลยท่านผู้ชมดู ไม่เป็นไรชินท่านผู้ชมจ๋า เดินทางไกล เห็นไหม ตกหนักมากเลย น่าจะเริ่มซาแล้วล่ะ เนี่ยทุกคนก็เปียกเหมือนเรา มันไม่ใช่ว่าเราเปียกเฉพาะคนเดียวนะท่านผู้ชมเด้อ ไม่เคยย่อท้อหรอกครับชีวิตของผมดาริงน่ะ ถึงไหนถึงกันนะครับ อ่า มันเป็น เรื่องปกติเนาะการเดินทาง เย็นสบายเลยเจอฝน ตอนนี้หยุดฝนแล้ว นะครับ มาถึงตรงนี้ก็ เอ่อฝนหยุดแล้วล่ะแต่ด้านหน้านู่นน่ะข้างหน้าน่ะ น่าจะมีอีกแล้ว เหมือนด้านหน้านู่นน่าจะมีอีกแล้ว โอ้โหอีกอีกยาวไกล อีกยาวไกลมากนะครับ กว่าจะถึงบ้านก็ อีกยาวอีกไกลมากเลยท่านผู้ชม โอเคขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ที่ตรงนี้เด้อ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย นี่แหละครับ ไฟรถคันนี้แหละ สนุกไปตลอดทาง โอเคสวัสดีครับเดินทางปลอดภัย อุ้ยหมา อืม